นะทางลงรถไฟฟ้า MRT อยู่ใต้ดินลึก 30 เมตรนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ผมรับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้นะครับ คลิปนี้บ่าวมิตรก็จะพาพี่ FC มาเบิ่งนะความเจริญของเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งที่เจริญมากๆนะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งบ่าวมิตรก็อยากให้ท่านอยากให้ มนุษย์ทำคนบ้านบ่าวมิตรนะ พวกอันที่ว่า พวกเต่าล้านปีนะท่านผู้ชมอยากให้มาเห็นว่าเพิ่นว่าเมืองไทยบ่ทันเจริญนี่สินะอยากให้เพิ่นมาเห็นเนาะ อยากให้เพิ่นเห็นคลิปนี่ของบ่าวมิตรนี่เด้พี่น้องเนาะว่าเพิ่น ว่าประเทศไทยบ่เจริญเท่าประเทศลาวนะโอ้โหเว้าได้จังไดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งเมืองไทยตัวจริงมาเบิ่งแหน่พี่น้อง นะอยู่ข้างบนก็มีรถไฟฟ้า BTS นะท่านผู้ชมอยู่ข้างล่างมันก็จะมีรถไฟฟ้า MRT เนาะ เป็นรถไฟฟ้า สายมหานครนะสายสีน้ำเงินนั่นเองนะ อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ตรงนี้มันก็จะมีรถไฟฟ้านะสายมหานครสายสีน้ำเงินนั่นเองนะ อยู่ใต้ดินลึกลงไป30 เมตรนะท่านผู้ชม นี่แหละก็คือความเจริญของเมืองไทยที่แท้จริงบ่มีอยากให้ เพิ่นมาเห็นเนาะของจริงนะเมืองไทยมันเจริญไปไกลเลยเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ โอ้โหรถแบบหลายนะท่านผู้ชม อยากให้เพิ่นมาเห็นนะอยากให้มนุษย์ทำบ้านมาเม็ดมาเห็นจริงๆนี่คือเมืองไทยเจริญจริงๆนะท่านผู้ชม นี่คือรถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าของคนไทยสร้างเองบ่มีทุนจีนนะท่านผู้ชมบ่มีทุนจีนบ่มี คนก่อสร้างก็บ่ได้เอามาจากประเทศอื่นนะคือคนไทยฝีมือคนไทยล้วนๆเนี่ยนะ คนไทยเก่งส่ำใดมาเบิ่งเอา นะ นี่ก็คือความเจริญโอ้โหจอมอนิเตอร์ท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดเลย มาอีกแล้วรถไฟฟ้าเนาะ มาแบบบ่ขาดสายเดินทางสะดวกสบายการคมนาคมเมืองไทยเนี่ยถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมความสะดวกสบาย โอ้โหมึงจอมอนิเตอร์เพิ่นความเจริญเปิดแบบนี้24 ชั่วโมงนะ โอเคครับท่านผู้ชมมันก็จะขออนุญาตพาพี่ FC มาอัปเดตอยู่ ข้างล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ลงไปข้างล่างโอ้โหมุมนี้ก็สวยสวยท่านผู้ชม นี่แหละคือความเจริญของที่แท้จริงนะ โอ้ยตึก นี่ท่านผู้ชม สูงระฟ้ามีแต่ตึกสวยหรู โอเคครับท่านผู้ชมไปอัปเดตกับบ่าวมิตรเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้างเทอร์มินอลนะเทอร์มินอล 21 ซึ่งจะเป็นห้างดังมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ ติดอันดับ เอเชียนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวท่านผู้ชมโอ้โห เที่ยวหลายขนาดเลยเนาะ เห็นป่ะ นี่แหละคือความเจริญของจริงนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมเดินออกมาจากห้างเทอร์มินอล 21 นั่นเองเนาะ โอ้โหจำนวนหลวงหลายนะท่านผู้ชม เดินเข้าไปห้าง ว้าว นี่คือความเจริญของเมืองไทย หันมาทางนี้ครับหันมาทางนี้ทางนี้ก็จะมีลิฟต์นะท่านผู้ชม ไปออกข้างนอกอุ้ยนักท่องเที่ยวหลายครับท่านผู้ชม วันนี้สถานีรถไฟฟ้าท่านผู้ชม โอ้โหผู้คนหนาแน่น การท่องเที่ยวเมืองไทยสุดยอดจริงๆนะ สะออนครับสอนเมืองไทย ทำอะไรก็รวยนะ นี่แหละคือความเจริญที่แท้จริงนะเมืองไทย การคมนาคมของเมืองไทยก็ถือว่าโอ้โหท่านผู้ชม โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวมันลงมาจาก รถไฟฟ้า BTS นะทำสายสีเขียวนั่นเองเนาะ และเพิ่นก็บางส่วนประกาศนักเที่ยวบางส่วนมันก็จะ ลงไปต่อรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินที่บ่มีเกินไว้ตั้งแต่ ต้นคลิปนะท่านผู้ชมนะและไม่มีก็จะพาพี่ FC มาอัปเดตนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะ ทางลง นะทางลงรถไฟฟ้า MRT อยู่ใต้ดินลึก30 เมตรนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม สุดๆเลยเนาะความเจริญในการท่องเที่ยวของเมืองไทย โอ้โหนักท่องเที่ยววันนี้หนาแน่นนะท่านผู้ชม นี่แหละความเจริญที่แท้จริงเนาะ โอ้โหมันเกิดอีหยังขึ้นกับเมืองไทยแบบนี้ท่านผู้ชม คนหลายขนาดเลยมาเนี่ย ไป ลงไปใต้ดินนะอยู่ใต้ดินมันก็จะมีแบบร้านค้านะท่านผู้ชมนะ ร้านค้าแบบ เป็นเมืองใต้ดินเลยก็ว่าได้นะ โอ้โห ภาพนี้สวยงามขนาดเลยท่านผู้ชมเนี่ย มันบ่งบอกถึงความเจริญที่แท้จริงนะ โอ้โหนักท่องเที่ยว โอ้โห ท่านผู้ชมสะออนเมืองไทยเด้พี่น้องเลย บ่าวมิตรกะบ่ได้มานานเลยท่านผู้ชม 3-4 เดือนแล้วมาก็อู้ยนักท่องเที่ยวหลายเนาะท่านผู้ชมนะ โอ้แออัดเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งต่างชาติก็โอ้โหเต็มเลยท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวบ่าวมิตรกะจะพา พี่ไปอัปเดตนะอยู่ใต้ดินนะลึก30 เมตรนะ ท่านผู้ชม นี่แหละคือความเจริญที่แท้จริงของเมืองไทย อันนี้แหละก็บอกว่าน้ำไหลไฟสว่างเมืองไทย โอ้โหนักท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นทางลง รถไฟฟ้า MRT สายมหานครนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ตรงนั้นก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะท่านผู้ชมแต่ว่ามาเม็ดจะบ่ลงทางบันไดเลื่อนเนาะ ถือว่าออกกำลังกาย ท่านผู้ชมเนาะ ลงมาแล้วท่านผู้ชมแอร์เย็นมากๆเลยนะ แอร์เย็นมากเลยอยู่ข้างล่างอ่ะ โอ้ยบ้านว่ามีนี่แดดร้อนมากท่านผู้ชมแต่เมืองไทยเนี่ยมันเปิดแอร์แบบ เย็นมากๆเลยเนาะท่านผู้ชม ว้าวท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยท่านผู้ชมเขาจะลงไปอีก ชั้นที่2นะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวมิตรก็จะบ่ลงนะท่านอุ้ยสวยงามขนาดเลยท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะลงไปรถไฟฟ้า MRT สายมหานครนะฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเมืองใต้ดินก็ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยเป็น มีเทอร์มอลนะท่านผู้ชมจะมีร้านค้าร้านขายอยู่ในใต้ดินเลยเนาะ จะเป็นร้านค้าร้านขายอยู่ในใต้ดินเลยท่านผู้ชมเห็นไหม ขนาดอยู่ใต้ดินลึก30 เมตรนะท่านผู้ชมคิดดูเจริญขนาดไหนเมืองไทย ใต้ดินลึก30 เมตรนะท่านผู้ชมแต่ว่าดูร้านค้าท่านผู้ชม เปิดแอร์เย็นมากโอ้โห ท่านผู้ชม คนพิการก็มาเที่ยวได้นะเมืองไทย ก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภเป็นแบบ รับส่ง ส่งถึงที่ด้วย นักท่องเที่ยวจะไป ขึ้นรถไฟฟ้า BTS แบบนี้นะท่านผู้ชมก็จะมี เจ้าหน้าที่ ไปส่งถึงที่เนาะแล้วก็ช่วงที่ลงนะท่านผู้ชมก็จะมีแบบ เจ้าหน้าที่รับช่วงต่อแบบนี้นะท่านผู้ชม ส่งแท็กซี่ส่งแบบ ให้รู้สึกว่าปลอดภัยนะท่านผู้ชมนี่แหละคือเมืองไทย บริการแบบ ด้วยใจจริงๆ นี่ท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นโอ้อันนี้จะเป็นแลกเงินตรานะท่านผู้ชม นะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งแลกเงินตราเนาะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวก็แลกเงินตราตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมเนี่ย ว้าวท่านผู้ชม โอ้มีนักนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะมันมากดตังค์นะท่านผู้ชม ก็จะมีหลายค่ายหลายธนาคารเนาะจะเป็น ธนาคารกรุงศรีไทยพาณิชย์แล้วก็บัวหลวงนะแล้ว กสิกรโอ้โหแบบ สะดวกครบครันในที่เดียวเลยเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมไปเจอกับบะเม็ดอยู่ชั้นบนอีกรอบนึงเนาะ โอ้วันนี้รถเยอะนะท่านผู้ชม รถเยอะมาก นี่คือเป็นถนน สุขุมวิทนะตัดกับถนนอโศกมนตรีนั่นเองนะ ก็รถหลายนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ขอบคุณที่กดติดตามนะขอบคุณที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ